ครับเจริญพร
ครับนมัสการครับปู่ครับ
อ่า ไอ้น้อคนมีโชคคือบ่มาอีกเนาะ
อัน มื้อนี้ฝนตกยามมื้อเช้าปู่แล้วก็
อ๋อ
มันเฮ็ดเวียกแล้วช้า โอ้ไปแล้วเวียกก็ตอนเที่ยงแล้วบัดนี้ก็
เอาบทโศกอีกบ่
<laughs> บ่บดโศกครับมื้อนี้
อ๋อ
หลายแนวอยู่ว่าตอนแรกว่าจะไป เทพื้นอยู่วัด ปู่ออดนำ ตั้งใจไว้ที่แรกมื้อนี้ผมว่าก็สิเลยไปหาปู่หั้นนะบัดนี้ พอดี วัด ปู่ออดที่จะเทพื้นองค์อ่าฐานองค์ปู่ภุชงค์เพิ่นเลื่อนไปมื้อรุ่น
โอ้
ครับก็เลยว่าเอ้าเฮ็ดเวียกทั้งพี่ก่อนว่าซั่นดอก เดี๋ยวก็บัดไปทั้งพุ่นก็สิได้ไปเที่ยเดียวจั่งซี้นะปู่มันขับรถไป ให้มันสายยาวไปเลยเนาะคันไปทั้งพุ่นก็ไปหมดมื้อโลดแหม
ใช่ใช่ แม่น ละทางทางเดียวกันค่อยประหยัดน้ำมัน
ครับ ครับ มานี่โทรมาหาปู่นี่ว่าสิมาถามแนวทางโค้งสุดท้ายเด้ปู่ อัน
ได้
เพราะว่ามันผ่าน
เตรียมไว้ให้
ผ่านวันพระมาแล้วเนาะครับเนาะ
เออเตรียมไว้ให้แล้วเตรียมไว้ให้แล้ว
เตรียมไว้แล้วบ่ครับ
เตรียมไว้แล้ว อืม
เดี๋ยวเด้อเอา
เตรียมปากกาแล้วบ่
เตรียมไว้แล้วครับปู่
อ๋อเก้าแปดสองเด้อ
เก้าแปดสองบ่ครับปู่
แม่นเก้าแปดสองเก้าแปดหนึ่ง
อืมเพิ่นมาเพิ่นมาย้ำ
เพิ่มเติม
ให้คือเก่าบ่ครับปู่เพิ่นมาว่า จั่งใดบ่วันพระ
มามา มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
ครับ
เตียงเบิ่งแล้วคักแล้ว
อืม
แต่มีเพิ่มเติมเก้าแปดหนึ่งเด้อ
ครับ
แล้วก็ล่าง ศูนย์สี่สี่ศูนย์สองตัวนะ
ครับ
ทำนี่ละ
กะตัวที่ปู่ให้ไว้ตอนตั้งแต่
แม่
รอบที่แล้ว
แม่นวันนี้เสี่ยงไว้วันนี้ว่าสิออกตัวนี้ดีบ่ว่าซั่น
ครับ
เพิ่นก็เลยว่า คักแล้วล่ะว่าซั่นเด้ อ่า คักแล้วคักแล้ว ฝันดีพร้อมนะ อ่า มันมีโชค
ครับ
ฝันว่าผลหมากรากไม้โอ้หลาย มีคนมาถวายหลาย อ่าร่วมบุญร่วมทานหลาย
อืม ครับ
อ่า อันฝันทั้งสี่นี่มีคนเอานั่นเอานี่มาถวายนี่มันเข้าหรือเด้ตะเก่า อ่า
ครับผม
ค่อนข้างมั่นใจอยู่วันทองวัด
อันนี้คือ อ่า ปู่บ่ได้เสี่ยงตัวเลขเนาะแต่ว่าก็
อืม
อ่าบอกกล่าวเพิ่นอยู่ว่าจังไดก็ให้มาเน้นมาย้ำให้
แม่น
ครับเพราะว่าปู่น่ะให้ไว้ตั้งแต่รอบที่แล้วคือเก้าแปดสองกับสี่ศูนย์
แม่น
ครับบานี้ที่เพิ่นมามือคืนวันพระเนาะ เพิ่นว่าแม่นแล้วตัวที่ปู่จับให้นี่เก้าแปดสองกับสี่ศูนย์นี่
แม่นแล้วก็เอาผลไม้มาถวายนำ
ครับ
อืม
แล้วก็มีคนเอาผลไม้มาถวายฝัน
แม่นในฝัน
ครับบานี้ปู่ว่าให้กันเก้าแปดหนึ่งดีครับปู่
แม่นเก้าเก้าแปดหนึ่งนำเด้อ ขึ้นลงนำแน่
ครับ
อ่า
อืม เพิ่น เว้าเปรยๆให้กันไว้บ่ครับปู่หรือว่าปู่คิดว่ามันอาจมีโอกาส
กัน มีโอกาสมีโอกาส
ครับ
อืม
เก้าแปดหนึ่งวัดตี
โอกาส แม่นเพราะว่า
เดี๋ยวผมจะเขียนลง
ก็สิว่าเก้าแปดหนึ่งแม่นหยังที่
ครับ
น้ำมาถวายน้ำแก้วหนึ่ง อ่า
อ๋อ
อ่า น้ำนี่ก็คือหนึ่งเนาะน้ำแก้วหนึ่ง
ครับ
อืม เพิ่นบอกว่าใส่ขวดใส่หยังให้นะเพิ่นใส่แก้วให้ผมนี่
ครับ
แล้วก็มองหน้านำ
ครับ
ไว้นั่นแหละ อ่าทีนี้เก้าแปดหนึ่ง ก็เลยกันไว้แน่
กันเก้าแปดหนึ่งใช่ไหม แต่ว่าสองตัวล่างนี่ก็ย้ำอยู่ที่สี่ศูนย์ศูนย์สี่นะปู่เนาะ
แม่น ส่วนมากบ่ค่อยเปลี่ยนแปลงดอกคนมีโชค
ครับ
อ่า
เอ่อ ที่ขอเพิ่นให้เพิ่นมาซอยนี่คือสิบงวดเนาะครับปู่ มัน
ขอสิบงวดขอสิบงวด
ครับ มันผ่านไปแล้ว
มาแล้ว มาแล้วเจ็ด อ่า
ครับถูกไปแล้วเจ็ดงวดที่แปดมันหลุด
งวดที่แปดกับเก้าหลุด
ครับก็เลยต้องเริ่ม
หลุดก็หลุด หลุดก็หลุดบ่ไกล
<laughs>
หลุดเดียว
ครับ เอาเดี๋ยวผมเสียอธิบายสู่ เอฟ ซี ฟังจักหน่อยหนึ่ง
ครับ
เพราะว่า เลขตอนทำพิธีมือทำพิธีเนี่ยวันพระนี่คือมันได้เลขห้าโต
แม่น
มันมี สี่อยู่ทั้งเทิงแล้วก็ต่ำลงมาคือเลขแปด
แม่น แม่น
บัดนี้บรรทัดใต้ก็เก้าศูนย์สอง
แม่น
นะครับ
แต่คนคนมีโชคกับจับไปเก้าศูนย์สองเนาะ
ครับ ปูปูปูจับให้คือเก้าแปดสองกับสี่ศูนย์นะครับปูจับให้เก้าแปดสองกับสี่ศูนย์เราคนมีโชคว่ามือนั่นเนี่ยถ้าท่านใดบ่ชอบบ่มักตัวนี้ก็ให้จับเอาเองก็ได้อยู่ในหันขันมักตัวอื่นนะครับคนมีโชคล่องจับเบิงคือเก้าศูนย์สองกับสี่แปดกับสี่สองอันนี้คนมีโชคล่องจับเบิงซื่อๆอันนี้คือจับเอาเองนะครับอันนี้คือคนมีโชคจับเอาเองจับเอาเจ้าของเองนั่นละ
แม่น แม่น
<laughs> เอาง่ายๆ <laughs> มานี่บทสรุปแล้วสุดท้ายแล้วเพิ่นก็มาย้ำว่าแม่นแล้วล่ะถูกแล้วเก้าแปดสองกับสี่ศูนย์น่ะครับแต่ว่าปูว่าอ่าเขาเอาน้ำมาถวายแก้วหนึ่งก็เลยว่าให้กันเก้าแปดหนึ่งไว้น้ำแน่
แม่น
ครับนี่ก็คือบทสรุปน่าจะถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายได้แล้วแม่นบ่ครับปู
โค้งสุดท้ายแล้วโค้งสุดท้ายแล้ว
บ่มีสุดท้ายอีหลีเอาหรออีกเนาะ
เปลี่ยนแปลง สุดท้ายแล้วครับ
ครับ
บ่มีเปลี่ยนแปลง <laughs>
ครับอืม
ขอให้โชค
เอากะล่องให้ เอฟ ซี เพิ่นไปพิจารณาเบิ่งนะครับชอบกะจัดขัดกะผ่านเป็นแค่เพียงแนวทางเนาะปู
ถูกต้องถูกต้องเป็นแค่แนวทางเนาะ
ครับ ยัง <laughs> รุ่นงวดที่แปดอ่ามันหลุดเฉียดเฉียดไปสองงวดนะปูเนาะ
แม่น
หลังจากที่เข้ามาเจ็ดงวดติดแล้วก็เฉียดไปสองงวดนะครับ
เขียนไป เขียนไปสองอืม
กะงวดนี้ก็บ่ฮู้ว่าสิจังไดคือกัน
อ่างวดก่อนก็ห้าเจ็ดมันก็หกเจ็ดอ่าบางหันก็ศูนย์ห้ามันก็ศูนย์หกอ่ะนะ
ครับ ครับ
อืม
แมนเฉียดเทละแต้มเดียว
บ่มาใกล้ๆเคียงแม่น
บาดนี้แปดสองกับระวังแปดหนึ่งเพราะว่าน้ำแก้วหนึ่งประมาณนั้นบ่ครับปู
นะ ผลไม้นำแล้วก็มีน้ำมาแก้วหนึ่ง
ครับอืม
ประมาณนี้ล่ะ
เอาจังไดกะหาเทื่อมีความเคลื่อนไหวโค้งสุดท้ายปูส่งซิกให้ในเด้อครับ <laughs> ว่าเดี๋ยวผมสิโทรไปอ่าทักไปถามปูอีกรอบนึงก็ได้ครับวันอ่าสักประมาณวันที่สิบห้าครับ
ใช่ครับได้เลย
ครับเพราะว่ามื้อนี้ก็สิบสองแล้วเนาะ
ได้ครับ
วันที่สิบห้าวันก่อนหวยออกครับผมอากาสั้นมื้อนี้ก็คำแรงแล้วรับรบกวนเวลาปูซ้ำนี้ครับผม
สาธุสาธุ
ขอบคุณปูหลายๆครับ
สาธุ